เปิด ห้า ดารา ช่องพยายามดันแล้วสุดท้ายยังไม่เข้าตา วงการบันเทิงสมัยนี้อยู่ยาก ถึงจะเข้ามาได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนก็จริง แต่ถ้าจะให้อยู่นานและมีชื่อเสียงระดับซุปตาร์ บอกเลยว่ายากมาก นอกจากจะหน้าตาดีแล้ว ต้องอาศัยดวงดีด้วยค่ะ บางคนเล่นแค่เรื่องเดียวดังเปรี้ยงเป็นพลุแตก แต่บางคนดันแล้วดันอีก ทำยังไงก็ไม่ปัง หนึ่ง ลิลลี่ ภัณฑิลา มีผลงานมาได้สักพัก แต่ก็ยังไม่ได้เป็นนางเอกแถวหน้ากับเขาสักที ทั้งๆที่มีใบหน้าสวยคมขึ้นกล้องขนาดนี้ ยังไงก็ต้องรอจังหวะและเวลาค่ะ สอง ริชชี่ อรเนตร เคยเป็นถึงนางเอกประกบคู่กับณเดชน์ในหนังคู่กรรม แต่ก็ถูกวิจารณ์ยับ แถมได้รับฉายานางเอกท่อนไม้อีกต่างหาก สาม มิว ลักนารา เป็นถึงเด็กของเอ ศุภชัย หลายคนอาจจำได้ในบทของสาวเงือกที่มีถึงสองภาค แต่กลับถูกลืม ถึงช่องจะป้อนงานให้เรื่อยๆ แต่กระแสก็เงียบกริบ สี่ มารีเบอร์เนอร์ เข้าวงการมาก็ได้รับบทนางเอกเลย เล่นเป็นนางเอกมาแล้วก็หลายเรื่อง ประกบพระเอกดังทั้งนั้น แต่ก็ไม่เป็นที่พูดถึงสักเท่าไหร่ ห้า แพทริเซีย กู๊ด ดาราสาวหน้าคล้ายญาญ่าอุรัสยา มีผลงานเรื่อยๆ ประกบคนดังๆ แต่ก็ไม่เป็นที่พูดถึงเลยสักนิด ถึงจะมีกระแสคบกับหนุ่มพีชพัชระ ก็ยังเงียบอยู่ดี